สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย สุขุทุกคน ไปอันนี้กลับมาแล้ว ไปหาเลาะกลับมาแล้ว กลับมาเฮ็ดเวียกคือเก่า ด้วยการ รดน้ำต้นไม้ โอ้เดี๋ยว เบิ่งมึงนี่ก็น่าปูนแข็งอะไรนี่เนาะ โอ้แถวลานองค์ปูนี่ลานปู่ศรีสุโธนี่ ของข่อยแข็งแล้วโอ้ปูนแข็งแล้วนี่ แข็งแล้วแข็งแล้ว ปูนแข็งแล้วปูนแข็งแล้ว ก็ นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะมาทา กันซึม อยู่นี่นะครับทากันซึม ทากันซึมแล้วก็ นะครับเอาน้ำมาใส่ โอเคตามนั้นพี่น้องเอ้ย นะครับแรงบ่มีหยังครับ รดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ <coughs> ปิดประตูเฮือนกัน ปิดประตูบ้าน ยางถอยหลัง เราต้องยางถอยหลัง ก็ไม่อย่างหนักฮะรดน้ำต้นไม้ไป พี่น้องปองไป รถมอไซค์มันเหยียบตายอย่างเข้าบ่นี่ รถมอไซค์แม็กที่บาแมนอีหลี ไปอีก รดน้ำต้นไม้ โอ้ แม็กบอกมาพันเสือกดิแม็ก เสือกนี่แล้ว โอ้ ติด ติดติดติดไม่ยังก่อน แป๊บนึง รดน้ำต้นไม้ เอาเอา นะครับผมรดน้ำต้นไม้ ต้นไม้ ตาย family บ้านนา รดทุกวัน รดทุกวันขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมรดทุกวัน มันแตกยอดแล้วเนี่ย ไอ้กล้วยไม้นี่มัน แตกยอดใหม่แล้วนะครับผมเห็นไหม แตกยอดใหม่แล้ว ก็ เดี๋ยวค่อยดึงสายยางกันเด้อ รดน้ำต้นไม้ เด้อเจ้าของรถคันนี้ นั่งอยู่ทั้งเฮือน ฮะ นั่งเด่นอยู่ทั้งเฮือน พ่อใหญ่ทนยังเลาะขอกเป็ดขอกไก่แล้วแหละ พ่อใหญ่ทน ส่วนข่อยนี่ก็รดน้ำต้นไม้ไปเรื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ทำงานของเราไปเรื่อย แดดก็ต้อง เดี๋ยวเราต้องไปรดไกลๆก่อน ต้องดึงสายยางให้สุดก่อน ประเด็นคือต้องดึงสายยางให้สุดก่อน ต้องดึงสายยางมาสุด มันค่อยเคลียร์สายยางได้ ง่ายครับผม ถ้าเขาดึงมาบ่สุดมันสิเคลียร์ยาก อึบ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  สุดยัง ตึงเป๊ะ โอเค สายยางถึงนี่นะสามสิบเมตร ก็รดต้นไม้ไปครับผม รดต้นนี่ ต้นข่อย ลดฝุ่นเอาฝุ่นมันออก จากไอ้นี่ เอาฝุ่นมันออกจากนี่ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว อึ๊บอ่า โอเค หารดน้ำต้นไม้ต่อ ว่างว่างรดน้ำต้นไม้ หดหัวมันได้ไหม หดหัว เปล่ามันมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งตรงนั้น นะครับผม นี่แหละครับผม ก็เข้าสู่ภาวะปกติเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปนะครับผม หลังจากที่เราเกเรงาน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ เราก็เกเรงานอยู่ พักหนึ่งไม่ได้รดน้ำต้นไม้ ก็เลยมา เฮ็ดงานเก่าเฮา คือรดน้ำต้นไม้ อืม รดน้ำต้นไม้ไปเรื่อยๆครับผม อืมมัน มันก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เอาความสบายใจของเฮาเนาะ เฮ็ดไปครับผม เฮ็ดไป เฮ็ดไปเฮ็ดไป วันนี้ก็ไปเลาะพอดีบ่าวแม็กอ่า พี่ไอ พาผมไปเตะบอลหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผม พาผมไปเตะบอลน้อยแถวบ้านเชียงอะไรเงี้ย ก็เลยพาน้องไปทีมงานนะครับผม นี่แหละครับเวลาไปใส่มาใส่เฮากับเอิ้น เอิ้นกันไปนั่นไปนี้พาน้องไปนะครับผม อ่าเวลาเฮาสิให้น้องซอยนั่นซอยนี้มันก็ บอกกันง่ายนะครับผม นี่แหละครับผมบ้านๆเฮาก็คือ ช่วยเหลือกัน นะครับ <coughs> ซอยกัน เฮ็ดหยังกะซอยกันครับผม มีหยังแบบซอยเหลือกันได้ผมอ่ะว่างขับรถ ขับรถผมกะมาไปไปพาไปก็ได้สินะ ประมาณนั้นนะครับก็ได้ไปเบิ่งเขาเจ้าเตะบอล ข้าวหนึ่ง ผมก็ พาไปนั่นนะครับผมไปเบิ่งพิพิธภัณฑ์ นะครับพิพิธภัณฑ์บ้านเจียงนะครับ อ่าไหโบราณ ถ้าพวกเจ้าไปเบิ่งไหโบราณ ก็นี่แหละครับผมก็ กลับมาบ้านก็ ที่ละคือเก่า คือเก่าแล้วพี่น้องคือเก่า กลับมาบ้านกับเหตุงานคือเก่า ในแต่ละวัน แต่ละวี่แต่ละวัน แต่ละวันพันเรื่องราว เมื่อยอยู่เลยนะ แค่หดน้ำมันคือกับเมื่อย มันเป็นแบบเพลียๆไงไม่รู้ครับผมช่วงนี้ตั้งแต่ปีใหม่มา สงสัยสิเพลียเหล่าเพลียเบียร์ <laughs> สงสัยสิเพลียเหล่าเพลียเบียร์ครับบอลเพลียอย่างเดียวเออ อืมก็เลยแบบ นะ เมื่อยเมื่อยเพลียๆมันไม่ได้พักผ่อนพักผ่อนไม่เพียงพอเมื่อคืนนี้ก็นอนดึก นะครับผมว่าจะมาถ่ายคลิปอะไรนะ ฝนดาวตกก็ไม่ได้ถ่าย รับ รับเป็นตายครับผม <coughs> หลับเป็นตาย อันนี้เป็นอลาวดี นะครับดอกสีขาวนี่ก็เป็นอลาวดี ก็ปลูกไว้ครับปลูกไว้ แบบบ้านเราจะได้มีสีสัน นะครับ ปลูกไว้เพื่อที่จะให้มีสีสันในบ้านเรา อันนี้ก็ข่าอันนี้ก็ข่าเป็นคนมีข่า ก็ตัดไปรอบหนึ่งนะครับตัด ตัด ใบมันออก ตัดไปรอบหนึ่ง อันนี้ต้นอะไรนะ ต้นฉำฉา นี่ บางคนพ่อใหญ่ทนบอกว่าโอ้ปลูกทำไม แต่ผม คาดว่าจะปลูกเอาร่มเงามัน เออให้มันเป็นร่มเป็นเงา นะครับผม แต่ก็ไม่ให้มันสูงนะไม่ให้มันสูง ต้นใหญ่ได้แต่ไม่สูงนะครับผมก็จะตัดปลายมันไว้นะ นั่นแหละครับผม ปลูกไว้นะครับผมเนาะ อืมพ่อใหญ่ทนกับว่าปลูกไว้ให้ยัง ปลูกเอาโฮมเอาเงามันซื่อๆนี่แหละพ่อเอ้ยนะ ประมาณนั้นแหละเออ ต้นช้ำชา หรือเขาเรียกว่าต้นอะไรนะ เขาเรียกว่าต้นอะไรนะต้นช้ำชา ภาษาทางการเขาเรียกอะไรนะ อืม ต้น จามจุลีเออ จามจุลีจามจุลีแมนแมน <coughs> ภาษาทางการเขาเรียกจามจุลีมันก็เป็นต้นไม้ประจำ อันนี้นะ เป็นต้นไม้ไทยไทย นี่สวนดอกไม้ข่อย เอ้า ภาพใส่นอกบัดนี่ โอ้สวนดอกไม้ข่อยทั้ง ทั้งหมาทั้งเป็ดทั้งไก่มาเขี่ย <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้นะครับปลูกไว้เพราะอะไรเพราะแบบว่าเราแบบ <coughs> สวนเราให้มันมีสีสันนะ นี่ครับสวนดอกไม้ สวนดอกไม้ family บ้านนา ปลูกไว้เพราะว่ามันมีสีสันนั่นแหละครับผมเนาะ ก็ ถ้าแบบมันจะมีแต่ไม้ประดับมันก็ ดูไม่สวย เดี๋ยวต้องไปซื้อมาเพิ่มอีกนะ ซื้อมาเพิ่มอีกสัก ปลูกแถวๆนี้ ซื้อมาเพิ่มอีก ปลูกให้มันรอบๆเดี๋ยว ผมไปเจอแหล่งไม้แล้ว ผมก็จะไปซื้อไม้มามาทำรั้ว เผาถ่านโอ้ไม่ใช่ พวกเจ้าคือย่างน้ำกลนข่อยดีใช่ปะ เจ้าคือน้ำกลนข่อยดีแท้ เออมื้อนี้พาพวกเจ้าย่างเลาะสวน อืม ไปเลาะทางไก่ไปเลาะบ้านเพียงแล้วก็มาเลาะสวนมันนะครับผม ก็สไตล์ถ่ายคลิปก็ของผมก็เลาะไปเรื่อยๆครับผมหาหม่องเล่นหม่องเที่ยวหาหม่องบรรยากาศดีๆหาหม่องสวยๆงามๆให้พวกเจ้าได้เบิ่ง อืม ก็ทำไปเรื่อยนะครับผม ทำคลิปไปเรื่อย อืม ให้อาหารปลาบัดทีนี้ บัดนี้ก็ให้อาหารปลาได้บัดทีนี้
เออไอ้นั่นเราเปิดร้านมั้ย อาหารจะให้วาง เดี๋ยวที่เราอะไร
ว่าอาหารป่า ให้อาหารปลา อืม แล้ว บ่ต้องยากให้อาหารปลาบ่ยากเด้ จับวันๆลงก็แล้วเลยโอ้เดี๋ยวเอามาหว่านฝั่งนี้อีก อีกสักถุงหนึ่ง อีกสัก กระป๋องหนึ่ง อืม อืม อาหารป่า นี่ สาดลงไป โอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยามมื้อแลง ให้อาหารป่าไป เรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แหละสวัสดีครับ